มื้อนี้ขอเวลานอกจักหน่อยพี่น้อง เป็นจิตอาสามาซอยทางวัดขายปลาเด้อจ้า ที่วัดท่ากระบือจังหวัดสมุทรสาครพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่แพที่วัดท่ากระบือเนาะจ้า เออ น้องบัวมาขายปลาของทางวัดเด้อจ้าถุงละห้าสิบบาทจ้า เพื่อนำเงินไปซอยเอ่อบำรุงวัดนะจ้า เป็นค่าน้ำค่าไฟของวัดพี่น้อง เออ ขายให้กับผู้ที่เพิ่นมาทำบุญแล้วก็มานั่งพักผ่อนหย่อนใจอยู่แพเอ่อริมน้ำเด้อจ้าพี่น้อง เออ มานั่งกินอาหาร มานั่งให้อาหารปลานี่แหละจ้ะ แล้วน้องบัวก็ย่างขายปลา เออ มาเอ้ยขายให้ถึงหม้องถึงที่พี่น้องบ่ต้องไปย่างย่างไปซื้อเอออยู่ข้างบนเนาะจ้ะอืมเพื่อที่ว่าจะได้ซอยทางวัดนะพี่น้องเนาะก่อนหน้านี้น้องบัวก็เคยขายของมาก่อนจ้ะแม่แม่แม่ค้าเก่าพี่น้องเอออาชีพเก่าน้องบัวก่อนจะมาเล่นพิณเปิดหมวกนี่น้องบัวก็ขายของขายขนมไข่ขายเอ่อขนมทองม้วนตามวัดตามวานี่พี่น้องส่งเจ้าของเรียนพี่น้องตั้งแต่อายุแปดขวบเออผู้ใดสนใจก็มาอุดหนุนน้องบัวได้เด้อจ้ะซอยกันทำบุญเด้อพี่น้องเด้อ